เขาตัดไม้ออกนะเนี่ย ทำมาเพื่อผู้ใหญ่
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคือเก่า พอดีสาวหม่องได้มีโอกาสได้มาส่งพี่ชายเด้อจ้าพี่ชายสาวหม่องอั่นเพิ่นเป็นครูอยู่จังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องอ้ายก็เลยได้ผ่านเทือกเขาภูพานเนาะ อันนี้ก็ผาเสวยเด้อจ้าสาวหม่องก็เลยเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องนะครับสมกันตอนขี่รถมาสาวหม่องก็บ่ได้อั่น เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า กะถ่ายทิวทัศน์ช่วงเขาช่วงผาเสวยนะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ทิวทัศน์งามงาม งามบ่แฟ
งาม
หน้าผาสูงชัน อันตรายพี่น้อง เข้าใกล้บ่ได้สาวหม่องก็อยู่อั่น แข้งหัวนี่เด้อพี่น้องนี่ เขาเขาเฮ็ดรั้วกันไว้ อากาศก็เย็นเย็นดีพี่น้องอยู่เทิงเขา ทิวทัศน์งามงามจ้ะ นี่สวยบ่แฟ
สวย เห็นหอยบ่ายคนพูดนี้เนี่ย
อันนี้เป็นหน้าผาเด้อนะพี่น้องหน้าผาลงไปนี่จ้ะนี่ หน้าผาสันสันสัน
อันตราย
ฝั่งพุ่นก็เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน นี่ ผาเสวย นี่พี่น้องผาเสวยจ้า พาพี่น้องมาเที่ยว ผาเสวยชัดบ่ โอเค กำลังสิย่างขึ้นไปถึงหลังอัน ถึงหม่องศาลาพี่น้องศาลาจุดชมวิวอีกหม่องหนึ่ง อัน เป็นทริปท่องเที่ยวเนาะจ้าคลิปนี้บ่ได้หากิน หม่องนี้ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง พู้นสันลงไปเป็นทางถนน ทางถนนรถแล่น บ่อน้ำทิพย์น้ำตกเก้านางว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวสาวหม่องสิพาย่างลงไปเบิ่งมันแม่นอีหลีบ่ไปไปกันเลยจ้า สิฮอดน้ำตกบ่น้อมันมีอีหลีบ่ยามเนี่ยคือแรงอุบาทแท้พี่วาน โอ้ยย่างลงเขาก่อนเด้อพี่น้อง แปะอย่าอย่านั่นเด้อแล้วกิ่งตกลงไปได้ค่อยๆเพราะว่าลงเขาอันนั้นเนาะพี่น้องค่อยๆระวังเด้อ มากับหลานพี่น้อง อุ้ยแมว แมวเกือบคองขา
แมวตามลุง
อืม ลงมาหยัง
มันตามลุง
อุ้ยแมวพาไป
เป็นแมวน้ำทาง
พาไปแน่แมวแมวสามสี
แมวน้ำทาง
ใสใส ไปทางไหน มันแมนบ่ล่ะพี่น้อง คือเลิกแต่พี่น้องมันแมนบ่ ฮะ สามสีอยู่ไส เฮ็ดหยังเนี่ย แมนบ่ ไปสั่น อุ้ยแมวบอกว่าลงไปอีกว่าสั่น มันแมนบ่ล่ะ
สิแม่นอยู่ดอกแต่ว่าสิลงคือชันแท้
โอ้ยบ่แมนทางสันโพดลงบ่ได้ดอก
เดี๋ยวไม่ไปล่ะ
โอ้บ่แมนดอกพี่น้อง อุ้ยพุ่นน่ะทางสัน ลงบ่ได้ดอกเลิกโพดบ่ลงบ่ไปขึ้นมา
ลุง
เดี๋ยวพี่สิลงเอง
เอ้ยขึ้นยังไง
เดี๋ยวไปสำรวจก่อน
ไปสำรวจก่อนแฟเฮาลงบ่ได้ดอก
อืม อันตราย
อันตราย
สามสีต้องไปสามสี
พุ่นน่ะ
สามสี
อย่าลงไปเด้อ อันไหน
อืม
เออลงไปบ่ได้ดอก เว้ยเขาว่ามันไกลโพดบ่ต้องไปดอกมา
ไปกลับก่อนเด้
เนาะ แฟยันยังบ่ได้จะตกหั่นเด้ โอ้ยพี่น้องย่างลงมากับปั่นเหว สันลงมาปั่นอีหยัง
กลับมา
ไปไส มันลงบ่ได้ ว่าน้ำตกว่าซั่นพี่น้องบ่แม่นดอกเพิ่นเขียนไว้เนาะ น้ำตกเก้านางพะนะ
แม่นอยู่ดอกเขาไปบ่ฮอด
โอ้ไก่โพดขึ้นมา
สิถ่ายลงได้อยู่ติมันบ่สำเร็จเดี๋ยวจะเอาลงเด้อ ถ่ายบ่สำเร็จจะบ่ต้องเอาลง
อันบอกพี่น้องว่าอั่นลงบ่ได้ดอก ลงคือเก่า
ขึ้นยังไงก่อน
จะขึ้นจั่งใดบัดนี้เอ้า จะขึ้นแบบใดเอ้าบัดนี้เอ้า
ขึ้นเลยแหละเนาะ
สามสีมาอีสามสี
สามสีมา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ลุงก่อไม้ขึ้นแฟ
มันจะเหยียบสามสี
ไปไปพี่น้องกลับคืน ไปพ้อกันอยู่เทิงเขาพุ่นละอันลงเขามาทางกระสันสันพี่น้องบ่แม่นดอก มันต้องมาอีกเออ ตำหัว <laughs> ไม่ไม่ไม่ตำหัว โอ้ยพูดนะพี่น้องขึ้นไปพูดนะ
อย่ามองพ่อไป
ไป พี่น้องไปพ้อกันเทิงเขาพุ่นละ ใส่น้ำตก
น้ำแห้ง
น้ำแห้ง น้ำแห้งพี่น้องมึงอุ้ยเขานั่งคูกันพุ่นนะ เขากินอีหยังน้ำกันนะ
ถามหา
<laughs> อาปากจมโป่งเลย
<laughs> ก็เขาเขียนไว้ว่าน้ำตกเนาะเนี่ยน้ำตกเก้านางเนี่ยมันลงไปอีหยังอันโอ้ยทางสันจริงดิง
มีบ่ปะเนี่ย
มองมันทอดมองนั้นเลยมั้ง
มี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 ทางน้ำบ่ลูกมีบ่อน้ำบ่
มันเป็นทางสันลงไปอ่ะ
เป็นไดสัมผัส
มันก็ต้องย่างไปอีกไกลเลย
เมื่อยตัว
เมื่อยว้าย
ไปบ่ฮอด
แต่ลุงลงไปคนเดียว
ไปบ่ฮอด เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมวพาไปดีดีเนี่ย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 
เนี่ยมันนำทาง
เออน้ำทางลงไปเนี่ย
พาไปเลย พาไปเที่ยวเหรอวะพาต้อง
นั่น กระโดดยอดขึ้นไปหัน
กินอะไรสิ
โอ้ยคลิป
อันนั้นนะ
นี้ก็คลิปสั้นๆดอกพี่น้องพาย่างเล่นไปได้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติจ้า เดี๋ยวไปฮอดส่งพี่ผู้ลาเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปก้นจิโปมฟังเบิ่งพี่เพิ่นว่าพอให้ฟังเนาะสามองจะไปก้นจิโปมให้พี่น้องเบิ่ง
อีโปมสะกด
จิโปมอันสกลนครเด้อจ้า มันจะเป็นจังไดคือจิโปมบุรีรัมย์บ่ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าเป็นจุดพักรถเนาะผาเสด็จพี่น้อง สมองกอัน ใดอันนี้มานี่
กินนี่
อันนี้อย่างละองุ่นดอง
พี่มองมันตามพี่มอง
อืมแมวตามมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า แมวตามมาแล้วบัดเนี่ยพูดนะ ขึ้นโขดหินไปแล้ว